สวัสดีครับ พบกับผมywj channel นะครับ อย่ามีอาชีพต้องลงมือทำนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะมาทำคลิป สอนเกี่ยวกับการทอดไก่ยังไงไม่ให้มันไหม้นะครับ ให้สีมันสวยน่ากินกรอบนอกนุ่มในนะฮะ เพราะว่ามี เอฟ ซี เขา อยากจะให้ผม สอนวิธีการทอดไก่ ให้สุก ให้ไม่ไหม้นะครับผม เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราตั้งไฟกันนะครับ อันนี้ไฟผมตั้งมาสักพักหนึ่งนะไฟกำลัง ร้อนนะครับ น้ำมันไม่ได้ดำนะครับเพียงแต่ว่ามันอยู่ในร่มเงานะดูนะฮะ อันนี้คือน้ำมันมันจะใส่เป็นน้ำมันไก่นะครับ มันไม่ใช่น้ำมันพืชนะครับผม เพียงแต่ว่ามันอยู่ในที่แสงมันไม่เพียงพอเราดูในกระทะมันมันดำแต่มันไม่ดำนะครับดูนะครับนี่นะฮะ อันนี้คือน้ำมันเราร้อนได้ที่แล้วนะครับ เราจะเอาไก่ ที่เราหมักมา ใส่เข้าไปนะครับ อันนี้จะเป็นน่องสะโพกนะครับผม อย่างที่ผมเคยบอกว่าน่องสะโพกคือเวลาเราทอด เราเอาด้านนี้ จับอย่างนี้นะครับเอา ด้านนี้ไว้ ลงอย่างนี้นะครับลงคว่ำนะครับ เอาหนังไว้ข้างบนนะครับผม นี่นะฮะเรา จัดลูกแป้งให้มันพอดีพอดีนะครับ นี่นะครับ จับเข้าไป เราจุ่มแป้งแล้วก็ลูดๆให้มันพอดีนะฮะผมผม ผมไม่ได้ใช้แป้งเยอะนะครับ แป้งผมจะมีประมาณพอดีพอดีนะครับมันไม่ได้เหมือนกับไก่ทอดที่ว่าแป้งเยอะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใส่คว่ำเข้าไปเลย เสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับอันนี้ผมมาทอด สดๆใน ร้านเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ไก่ผม กำลังจะหมดแล้วนะฮะ หันไปดู ไก่ผมจะหันจะหมดแล้วนะครับ ต่อมานะฮะส่วนนี้จะเป็นส่วนเนื้อหน้าอกนะเราจะกางนี้นะครับ เราจะกางอ่าเราจะกางกว้างๆอย่างนี้แล้วก็ปล่อยไปนะฮะ เราอย่าปล่อยสูงครับปล่อยสูงไปแล้วเวลามันหล่นไปในกระทะ มันจะม้วนเข้าหากันมันจะเป็นมันจะไม่เป็นทรงสวยนะครับเนี่ยเราค่อยๆวางไว้ใกล้ๆน้ำมันปล่อยลงไปนะครับ อย่างนี้นะครับอ่าปล่อยลงไป แล้วนะครับ เอ่อเนื้อไก่เนี่ย ส่วนที่เราทอดยากที่สุดก็คือส่วนตรงน่องสะโพกนะครับ เพราะว่า ตรงน่องสะโพกเนี่ย มันจะเป็นตัวกระดูกนะเรา ต้องคุมไฟดีๆนะครับไม่งั้นเดี๋ยวกระดูกมันไม่สุกเนื้อสุกแต่กระดูกไม่สุกนะครับ
ระดับไฟ
ช่วงที่เรา เอาไก่ใส่ลงไปเนี่ยเราเปิดไฟอ่อนๆกันนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแรงๆเนี่ย การที่เราจะปล่อยเราจะใส่ไก่จนหมด หมดจำนวนในกะละมังที่เราทอดเนี่ยไก่ที่เรา ลงไปก่อนมันสีมันจะดำมันจะไหม้ก่อนนะครับ พอเราใส่ไก่หมดเราค่อยมาตั้งปรับไฟให้มัน เอ่อปานกลางนะครับ เอาน้ำปิดดิลูก หลังจากนั้นเราก็ นี่นะครับ ถ้าไฟมันร้อน
ร้อยมันกรอบตัวแล้วก็
มันมันก่อตัวแล้ว
เออพูด
ไฟมันร้อนนะครับมันจะก่อตัวแข็งแข็งไวนะครับ ถ้าน้ำมันเราร้อนได้ที่นะครับ เราก็ มาคลี่ออกนะครับ นี่ครับ จับคลี่จับคลี่ออกนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดกันมันจะเป็น ทรงไม่สวยนะครับ นี่ฮะมันจะเป็นก่อตัวอย่างนี้นะฮะถ้าเราไม่เกะออก
บอกว่ายังยังใช้ไฟกลาง
อันนี้ผมใช้ไฟกลางอยู่นะครับ เนี่ยมันจะติดกันอย่างนี้นะถ้าเราไม่คลี่มันจะติดกันอย่างนี้มัน จะไม่สวยนะครับ อ่าอันนี้เราคลี่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะรอ รอเวลานะครับสักพักหนึ่งนะฮะ ประมาณห้าถึงหกนาทีก็น่าจะได้นะครับ เสียงไฟนะครับ มันต้องดังประมาณนี้นะครับ ไก่ที่ผมทอดนี่มันจะเป็นน่องสะโพกกับเนื้อหน้าอกนะครับ ฮะพอเราปล่อยไปสักพักหนึ่ง เราก็มาคลีดดูนะฮะอย่างประมาณนี้นะครับ ดูลักษณะ ของเนื้อไก่ ว่ามันอยู่ลักษณะแบบไหนใกล้สุกหรือยังนะครับ นี่ฮะถ้าเรานี่ฮะเป็นเนื้อหน้าอก ถ้าเราปล่อยอย่างที่ผมบอกคือมันจะเป็นแผ่นสวยประมาณนี้นะครับ น่องสะโพกเนี่ยฮะ เวลาเราทอดคือเราเอาด้านนี้พอเราตอนที่เราทอดใหม่ๆเราหย่อนไปเราหย่อนอย่างนี้ครับแต่พอถ้ามันลงกระทะมันแข็งตัวแล้วเราเอาไงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ สักพักนึงก็น่าจะขึ้นได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับไก่เราใกล้สุกแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่า ไม่ทันแล้วนะครับ นี่นะครับ หมดถาดแล้วนะครับเหลือชิ้นเดียวนะครับผม อ่าอันนี้ไก่เราสุกแล้วนะครับ นี่เราก็ตัดออกนะครับผมนี่ ตอนเราตัดออกนี่เรา เอาเนื้อหน้าอกขึ้นก่อนนะครับ เพราะเนื้อหน้าอกนี้มันจะสุกง่ายกว่า ส่วนน่องสะโพกเนี่ยมันมีกระอย่างที่ผมบอกคือ มันมีกระดูกนะครับมันก็เลยจะสุกช้านิดนึงแต่เราเอานี้ขึ้นก่อนนะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ว่า ไก่เราเวลาถ้ามันจะสุกนะฮะเรายก เรายกขึ้นนะครับมันจะรู้สึกเบาๆค่อนข้างเบานะฮะ มันจะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ นี่ฮะอันนี้สุกแล้วนะครับ ไก่เราหมดพอดี ไก่เนี่ยน่องสะโพกเราหมดแล้วนะฮะ อันนี้ของเราก็สุกพอดีถือว่าเราทอดทันนะครับ อันนี้นะครับอ่าเราตัดขึ้นแล้วนะครับอ่าดูนะฮะ สีเรานะครับ ไก่ทอดเราจะเป็นสีอย่างนี้นะครับน่ากินนะฮะสีสวย มันจะไม่ไม่ดำ มันเหมือนกับจะดำแต่มันไม่ดำนะครับ สีอม น้ำตาลหน่อยๆนะครับ น้ำตาลแดงนะฮะ ทีนี้เราจะเอาไปเรียงนะครับ อ่าทีนี้เราจะยกไปเรียงนะครับอ่าตามมาเลยนะครับ อันนี้เราเราไปอยู่หน้าร้านนะครับ วันนี้สภาพอากาศเรา มืดๆด้วยนะฮะ อ่า ดูนะครับ นี่นะฮะสีไก่เรานะครับ ดูนะครับผม นี่นะครับ
สุกร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สีเราจะประมาณนี้นะครับผมนี่ฮะน่าทานนะครับนี่ นี่นะครับ สีน้ำตาลแดงนะฮะดูเนื้ออกเนี่ยเวลาเราอย่างที่ผมผมบอกว่าถ้าเราทอดประมาณนี้ มันออกมามันจะเป็นชิ้นสวยประมาณนี้นะครับอ่ามันไม่มีแป้งนะฮะ แป้งเราแทบจะไม่มีเกาะเลยนะครับ ของเราชิ้นจะเป็นชิ้นใหญ่นะครับเนี่ยฮะชิ้นใหญ่ สามสิบห้าบาทเหมือนเดิมนะราคาเหมือนเดิม เรายังไม่ขึ้นราคานะครับ ดูนะฮะ เพราะว่าเรายึดตรงที่ว่าถ้าลูกค้าอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ ดูนะครับ สามสิบห้าบาทใหญ่ขนาดนี้นะครับ พื้นที่อื่นๆนี่เขาขายชิ้นละห้าสิบแล้วนะครับ แต่ผมยังขายสามสิบห้านะครับ อันนี้นะครับคือวิธีการทอดไก่นะฮะ ไม่ไหม้นะครับผม ฝากทิ้งท้ายนะครับ ถ้าอยากให้ผมทำคลิปอะไร ก็แนะนำมาให้ผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผม แล้วสุดท้ายนะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะ กดไลค์นะฮะ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่ามีอาชีพต้องลงมือทำนะครับผม สวัสดีครับ